ไป สวยมีเพื่อนผู้ชายหาจนเหนื่อย คนสวยและไม่ได้อวยเพื่อนสาวที่ชีเป็นดาวประจำแห่งนางฟ้า ชีจอยชีมวนชีมวนสา ชีเป็นตัวแทนหมู่บ้านมือกองดังปังปังชีก็เด้งตึงเพื่อนสาวก็อีตึงบอกเคยแพ้ภัยที่ส่องสายตา ปานดาราท่านหนึ่ง โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วชีเป็นสปะชีงานนี้บ่ต้องหัวยศให้นะ ที่เพื่อนเอ้ยเพื่อนสาวก็แซ่ต้องหลีกทางให้นะเดินฟินนาเล ที่จัดเต็มในแต่ละมือในแต่ละเดเอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ ชีไม่ได้มาเอามงไม่ต้องงงไม่ต้องเศร้าชีมาเอาตำนานจะมีจมจะมีหาจะมีตายเอาวันนานเพราะชีเสิร์ฟไม่เคยพัง ชีจัดหนักตลอดเว ชีเป็นคนสวยและไม่ได้อวยเพื่อนสาวที่ชีเป็นดาวประจำแห่งนางฟ้า อาชีจอยชีมวนชีมวนสา ชีเป็นตัวแทนหมู่บ้านเมื่อกองดังปังปังชีก็เด้งตึงเพื่อนสาวก็อีตึงบอกเคยแพ้ภัยชีส่องสายตา ปานดาราท่านหนึ่ง โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วชีเป็นสบายชีงานที่หมดต้องหัวยศให้นะ ที่เพื่อนเอ้ยเพื่อนสาวก็ต้องหลีกทางให้นะเดินฟินมาเลย เอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ ที่ไม่ไม่มาเอามงไม่ต้องงงไม่ต้องเศร้าที่มาเอาตำนานจะมีจมจะมีหักจะมีตายอยู่ตามคนที่เศร้าไม่เคยพัง ที่จัดหนักตลอดเพลง โอ้ยนะชีชอบอีกแล้วที่เต็มสมบัติชีกันนี้บ่ต้องกลัวยศที่นะ สิเพื่อนเคยเพื่อนสาวกันซ้ำต้องหลีกทางให้นะเดินบินทะเล ที่จัดเต็มในแต่ละโชว์ในแต่ละเดย์เอาเซ สร้างตำนานชีเซอร์ เอ๊ะ ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือสดๆอีกรอบกันแล้วกันนะคะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ Thank you
โอ้
ขอบคุณค่ะ
มากกรุงเทพรอบนี้เว้าพลังได้วะ
บอกได้คำเดียวแล้วค่ะพ่อค่ะ ขอเสียง
พี่บ่ทักบ่ทักทายพี่น้องเป็นภาษาญี่ปุ่นอีกอะ
อาริกาโตโคชิมัสนั่นปะค่ะ
โอ้มันเว้าคือมันไปญี่ปุ่นอาทิตย์เดียว
พ่อ ว่าแม่งยังเด้หลักกินสู้รถหลาย
แต่ยัง
หลักได้ว่าได้สะดวก ป้า
เอาฝากบอกบุญน้ำเด้บุญบุญนี่ล่ะเฮ็ดบุญ กฐินคือเก่าปีที่ปีที่สามนะครับวันที่สามสิบพี่น้องนะครับอย่าลืมไปเล่นเชียร์เล่นใจอยู่ที่บ้าน
จ้ะ
ชื่อบ้านเจ้าของบ่ได้ได้บ่ได้
เอา ขอโทษ บ้านน้องคู่ค่ะหมู
เออ
หมูซีบ่เออหมูซี
เออ
ตำบล เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรไปก่อนบ้านน้องคู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อย เก้าเก้า
เลี้ยวหาผู้ใดวะ
หมู่ซีตำบลจันทร์อำเภอเมืองนะคะเด้อ
เออ
ไปว่าถือกับพิมพ์ใน Google บ้านน้องอุ๋งอิงค่ะเดี๋ยวก็ไปหัวนี่
นี่ ขึ้นเลยพี่น้องนะครับตอนนี้เตรียมน้อยอยู่น้อยกินไปพี่ให้น้องแล้ว
แม่นค่ะ
และอย่าลืมสถานที่แห่งนี้ถ้าไม่มีอะไรคาดเคลื่อนวันที่เก้าพฤศจิกา
จ้ะ
กับสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่วงสองสิยุนีและฝากประชาสัมพันธ์สกอนช่วงนี้เงียบๆอยู่นี่ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับผู้ใดเอารถมาที่จอดอยู่ลานจอดรถเด้อจักหน่อยไปเริ่มทยอยออก
อ๋อ อ๋อหูแล้ว
หก หกทุ่มตรง
ถ้าบ่เริ่มทยอยออกค่ะออกมืออื่นเสาเด้อค่ะแต่หมอลำสิกลับก่อนเด้อค่ะ
ว่าที่ได้เสียค่าปรับตามกฎกติกาของทางห้างนะครับคันละ
แม่
หนึ่งพัน บาทเพราะฉะนั้นเขาเอาออกไปสักคนจอดข้างนอกจะมามวนน้ำกันเออใกล้สิหมดเวลาเวลาแล้วสำหรับรถเด้แต่ว่าคนยังสิเล่นต่อ
เอา
ห้าทุ่ม
ลืมไป
มันเดือดแล้วเด้
ของหลังคือว่าเด้อ
ฮะ
อ๋อหลักใช้นาฬิกากลับค่ะ
แม่นแล้วนาฬิกาเจ้าของกลับภาพ เขาก็ได้สองทุ่มนึงจะได้แบบนี้
ขอบคุณหลายๆนะคะม่วนกันต่อกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอีหลาขออนุญาตเดินรับติบก่อนเด้อค่ะเด้ออย่าว่ากันเด้อค่ะเมื่อกี้ช่วยเบิ่งซื่อๆแม่ ขอเสียงคนบ่ถึงหักดังๆแน่ค่ะ โอ้ยเนาะหลักก็บ่ถึงหักคือกัน แม่นบ่ถึงหักหรือบ่หักเขากันแน่แม่ บอกแล้วอย่าหักเจ้าของยังไงไปหักเขา เป็นไดบัดเทื่อนี้ น้องบ่ควรถืออา น้องบ่อยากเป็นคนสัวซา สวัสดีค่ะ น้องอย่าถอยน้ำตา ไปเพื่อนไปทางผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้อายบินเจอสัง วันงานสูงแทนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง ทั้งอายหักน้องเด้อฟัง ให้ยาอวยหลัง นำทางเส้นเก่า ขอเสียงคนเดินหน้าต่อแต่บอมีเธอนะเร็วรักที่ดีคือรักตัวเองนะคะพี่จ๋า น้องยังลืมเขาบ่ได้มอบตัวกับใจอายจ้าบ่ได้มีเจตนาเว่าให้หูสึกบ่ดีใจอายปันเพชรแก้แก้วอย่าแป้วเลี้ยวซาขวดนี้คนผู้ ผู้ดี น้องนี่ มันแค่ของเก่าของห่างเตรียมตัวนะจ๊ะ น้องบอกควรถือ น้องบ่อยากเป็นคนสัวซา น้องอย่าถอยน้ำตา ไปเพื่อนไปทางผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้อายบินเจอสัง วันเงินสูงแทนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง ขันอายหักน้องเด้อฟัง ให้ยาอวยหลัง นำทางเส้นเก่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ความจริงที่น้องเฮ็ดได้ตอบแทนหัวใจอายลาคือน้องควรถอยออกมาเคารพความหักของอายบนหัวใจ ผู้หายสาดหนึ่งในแย่งผู้บ่าวแอแอสถานะเอา มือนี้ น้องบ่บังอาจดอกนาเตียตัวนะจ๊ะที่รักจะพร้อมกันน้องบ่ควรถือทา น้องบ่อยากเป็นคนสัวซา น้องอย่าโอยน้ำตา ให้เพื่อนไปทางผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้อายบินเดินทาง วันวันสุขแทนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง คันอายฮักน้องเด้อฟัง ไปยากไว้หลัง นำทางสิ่งเก่า มา พี่พอแล้วสื่อยังมาให้เนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ๆทุกคนด้วยนะคะขอบคุณอีพออีแม่ดานาแม่พี่สุขุมทุกคนนะคะเด้อ ลองได้ซอยกันลองเด้อแม่เด้อเตรียมตัวนะจ๊ะ น้องบอกควรถือ น้องบ่อยากเป็นคนชั่วช้า น้องอย่าน้อยน้ำตา ให้เพื่อนไปหาผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้อายบินเดินทาง วันวันสุขแทนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง คันอายฮักน้องเด้อฟัง ไปยากไว้หลัง นำทางสิ่งเก่า คันอายฮักน้องอีหลีเด้อจ้าไปยากไว้หลัง ให้อายสมหวัง กับคนที่กูควรเจ้า ขอบคุณค่ะ มีความสุขหลายๆในการเบิ่งคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะเด้อ เสียงปรบมือจะสวัสดีรอบกันละกันจ้า ป้าโตพี่พี่มิตรพวงงามสนุกอยู่น้ำกันสะก่อนเด้อเอ่ยเด้อ ขอบคุณค่ะอยากฟังอีกหนึ่งผลงานเพลงมาค่ะแม่ค่ะ อยากฟังขอเสียงดังๆนี่แล้วไปไปอาจารย์ไป บักลาน้อยบักลาน้อยใส่น้อย ถามหาบักลา อีหลากับบ่ต้องถามบ่ได้แม่ ขอบคุณครับ ลาคำเพลงไงบางแยงได้บ่ลาบ่เอ่ยมีวาสนาที่สุนเพียงลาพอมีแหงก็จังว่าไม่ลองคักหลายไม่รู้ผู้ใดก็ไปแต่หาแต่แพงไม่ใจเอ่ยมีแหงบักลาคำเพงไม่สูนคิงแน่ เมื่อถือบักลามีไปมอใจเพิ่นมีอยู่บ่หาเธอมอใจบ่นอคำแพง อันเงินบ่มีใจบอกก็ได้เงินสิไปหาแม่สิละขายหัวขายหน้าไม่บักลาคนไทยและแม่นอยากได้อีหยังสิเบิดก็ตั้งเลยพอมอนไว้พอแค่บักลาพอใจที่เราคนนี้จริงใจอีหยังก็ได้ เลยพร้อมสิเป ขอบคุณค่ะ เตรียมตัวอีกรอบนะจ๊ะแม่จ๋ามียังไงเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ลาคำแพงได้เบิ่งแยงได้บ่ลาพ่อเอ่ยมีวาสนาที่สุนเพียงลาบ่มีแหงก็จังว่าไปลองข้างหลายไม่รู้ผู้ใดก็ไปตาหาเธอแพงไม่ใจเอ่ยมีแหงบักลาคำแพงไม่สูนที่แน่ เมื่อถือบักลามีไปมอใจมันมีอยู่หมอหาเธอมอใจบ่นอคำแพง อันเงินบ่มีใจบอกก็ได้เงินสิไปหาแม่สิละไปว่าใครหามาให้บักลาคนไทยแล้วแม่นอยากได้อีหยังสิเบิดก็ตั้งเลยพอพ้นไว้ขอแค่บักลาพอใจ ที่เราคนนี้จริงใจอีหยังก็ได้ อันเงินบ่มีใจบอกก็ได้เงินสิไปหาแม่สิละขายว่าใครหน้ามาให้บักลาคนไทยแล้วแม่นอยากได้อีหยังสิเบิดก็ตั้งเลยพอพ้นไว้ขอแค่บักลาพอใจ ที่เราคนนี้จริงใจอีหยังก็ได้ เอื้อยพร้อมสิเป ขอแค่บักลาพอใจ ที่เราคนนี้จริงใจอีหยังก็ได้ เอื้อยพร้อมสิเป เสียงพ่อจะสวัสดีอีกรอบกันละกันค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้ออยู่น้ำปีหลาจนเตยล่าเด้อแม่เด้อ